มีการเผยแพร่ลงไปโอ้ในสื่อต่างๆนะครับเรื่องเจ็ดกลุ่มเสี่ยงทุกสิทธิ์ สามารถฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่วัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับฟรีตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมจนถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตรวจสอบเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะฮะโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุขพบว่าเรื่องนี้เป็นข่าวจริงนะครับเพราะว่าทางสปสช ได้ดูแลคนไทยเจ็ดกลุ่มเสี่ยงทุกสิทธิ์เริ่มบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ฟรี สิทธิประโยชน์ส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคปีหกห้าครอบคลุมดูแลสี่ล้านสองแสนคนก็จะช่วยลดความเสี่ยงเจ็บป่วยรุนแรงแล้วก็การเสียชีวิตแล้วก็ช่วยเพิ่มความชัดเจนวินิจฉัยลดภาวะแทรกซ้อนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สามารถเข้ารับบริการได้ที่หน่วยบริการใกล้บ้านเฉพาะกทมเปิดจองสิทธิ์ล่วงหน้า ผ่านทางแอปเป๋าตังนี่นะครับการฉีดนั้นก็จะฉีดให้กับประชาชนคนไทยที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเจ็ดกลุ่มทุกสิทธิ์การรักษาไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับเริ่มหนึ่งพฤษภาคมถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้หรือจนกว่าวัคซีนจะหมดก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะประชาชน กลุ่มเสี่ยงเจ็ดกลุ่มก็จะมีหญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์สี่เดือนขึ้นไปอันนี้ให้บริการตลอดทั้งปีนะฮะสำหรับหญิงตั้งครรภ์แล้วก็จะมีเด็กอายุหกเดือนจนถึงสองปีทุกคน คนที่มีโรคเรื้อรังดังต่อไปนี้ ปอดอุดกั้นเรื้อรังหอบหืดหัวใจหลอดเลือดสมองไตวายผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างการได้รับเคมีบำบัดแล้วก็เบาหวาน บุคคลที่มีอายุหกสิบห้าปีขึ้นไป โรคทาลัสซีเมียและผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมทั้งผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอาการด้วยนะครับโรคอ้วนโรคอ้วนก็คือน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลกรัมขึ้นไปหรือว่า บี เอ็ม ไอ มากกว่าสามสิบห้ากิโลกรัมต่อตารางเมตรแล้วก็ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต่างๆเหล่านี้อย่างที่บอกไปนะครับเป็นเจ็ดกลุ่มที่ท่านสามารถไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ฟรี ตามวันที่ที่ระบุเอาไว้ นะครับ แล้วแหมพูดถึงเรื่องของโรคเรื่องของอะไรนี่มันมี มันมีข้อมูลไปเผยแพร่ว่า